สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับพี่ๆนี่เลย นี่จะมีแบ่งไม้มาแบ่งปันนะครับ ราคาแบบถูกๆมากๆเลยนะ ต้นนี้ครับแบ่งไปเลยครับ ภูเอ่อทองเศรษฐีครับ ไม้ฟอร์มห้าใบนะครับ ไม้เลี้ยงนอกตู้นะ นี่เลยกระถางแปดนิ้วนะครับ ใครรับใครรับเอ่อแคปรูปแคปรูปไว้เลยนะครับ แล้วก็แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก สาม แปด เจ็ด สี่ นะพี่ๆอันนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้เลยนะครับ นี่เลยสวยๆนะพี่ๆใบใบไม่เล็กนะ ใบใหญ่ นี่อันนี้ เอ่อ อะไรเนาะลืมชื่อพี่ๆอันนี้เอาไปเท่าไหร่ดี เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้ตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมนึกชื่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้พญามนนะ ไม้สามหน่อนะครับ ไม้ไม้ฟอร์มกอสามหน่อนะ ใบใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง กระถางน่าจะประมาณสิบสองนิ้วนะครับพี่ๆไม้สามหน่อนะ กำลังแตกหน่อมาเพียบเลยนะครับ นี่ละสวยๆใครรับพิมพ์มาสี่ร้อยห้าสิบบาทตัวนี้สวยๆเลย มังกรนะครับ ขอคนมารับเองได้ครับ มังกรตัวนี้นะ ไม้ฟอร์มไปพร้อมเกาะหลักได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอาไปเอ่อค่ามารับเองให้เอ่อเท่าไหร่ดี เอาไปพันสองร้อยบาทนะครับ มารับเองนะครับ ขอคนมารับเองได้นะครับพันสองร้อยบาทนะครับ ถูกมากๆนะพันสองนะครับพี่ๆใครต้องการมามาจัดสวนมาชมได้นะครับ มีหลากหลายฟอร์ม หลากหลายสไตล์นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมก็หยิบไปเก็บแป๊บนึงนะนี่ นี่ก็ไม้ฟอร์มหน่อ หลายหน่ออยู่เนี่ย อันนี้ก็ขอคนมารับเองนะครับ เป็นกระถางดินเผานะสนใจต้นไหนลองทักมาสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับนี่พี่มาเบิลก็มีนะ ฟอร์มกกเงี้ยนะไปเกาะหลักเกาะอะไรได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้สนใจก็พิมพ์เข้ามานะครับ นี่มีสีกระถางแน่นๆเลย ขายเป็นเซตนะ เซตนี้นะครับ อีพีมาเบิลเนี่ยพอพุ่มแน่นๆ เอาไป สามเก้าเก้า รวมส่งให้แล้วกันพี่ๆอ่ะใครรับพิมพ์มานะถูกมากๆนะครับ <laughs> สามเก้าเก้า รวมส่งให้นะครับกระถางหนึ่งมีหลายยอดนะครับพี่ๆเนี่ย แน่นๆเลยนะ เอาไปสามเก้าเก้าพอครับรวมส่งให้เลยนะ อันนี้เป็นภูแอปเปิลนะพี่ๆภูแอปเปิลนะ อันนี้ก็ฟอร์มกอใหญ่ๆเลย กระถางสวยงามแล้วสวยๆสูงๆตัวนี้ใครรับพิมพ์มาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะกระถางค่อนข้างหนักกระถางก็เป็นร้อยครับกระถางซื้อมา เกือบร้อยนะครับ อืมสวยๆเลยพี่ๆ จะหมดไม้ขายนะ จินนี่ใครอยากรับก็พิมพ์เข้ามานะจินนี่จินนี่ก็มีแบ่งนะครับพี่ๆจินนี่ก็มีแบ่งนะจ๊ะ รกมากนะไม่ได้ทำความสะอาดนะช่วงนี้นะครับ เราต้องถอนเฟิร์นออกบ้างละเฟิร์นมันรก โตกว่าต้นไม้แล้วเฟิร์นเนี่ย หูช้างก็มีครับหูช้างฟิโลหูช้าง การส้วมกระถางนี้ใครรับพิมพ์มาครับเอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป แปดร้อยห้าสิบป่ะใหญ่ๆอย่างนี้เลยอะ กระถางสิบนิ้วมั้ง เนี่ยใหญ่ๆฟอร์มคอใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ ความยาวประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนได้นะประมาณนี้ นี่ครับสวยๆเลย พิมพ์มาได้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะตัวนี้นะ สวยมากฟอร์มกอใหญ่ๆ จินนี่ตอนนั้นสวยมากจินนี่ สนใจตัวไหนลองสอบถามเข้ามานะตัวไหนตัวไหนใหญ่ใครสะดวก อยู่ใกล้มารับเองได้เลยนะครับพี่ๆมีแต่สวยๆเลยนะครับ อี วี ไอ นี่ก็มีนะ เนี่ยไทคอนใหญ่ๆเนี่ยไปจัดสวนโคตรสวยเลยพี่ๆ